อยู่ที่สวนนะ แล้วฟ้าฝนก็จะตกด้วยอ่ะมาดูกันนะว่าเป็นไงบ้างนี่อ่ะจุ่มลงไปเลยฮ่าฮ่า นี่เล่นใหญ่เล่นใหญ่นี่เลยมาทุกคนดูนะ นี่คือถุงเท้าที่มันเปื้อนๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปซักกับโซผงกันอ่ะนี่เลย อ่ะให้ดู แบบนี้นะ เรียลไทม์ อ่ะโอเคไปเราไปซักโซผงกัน มา อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมา ซักกันด้วยโซผงนะทุกคน นี่เลย เริ่มต้นคน โซผงกล่องนี้ นี่เลยค่ะ ผงซักฟอก นี่มา ตักนิดเดียวพอไม่ต้องตักเยอะก็ได้แล้วอ่ะนี่นะ เขามีช้อนให้ด้วยล่ะทุกคนนี่เขามีช้อนให้ด้วย อืม เสร็จแล้วเราก็นี่ใส่แค่นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะทุกคนน้อยเดียว นี่นะคะอ่ะใส่ลงไป ดูสิ ว่าจะเป็นไงกันบ้าง ฟองน้อยทุกคนเห็นไหม พอเราอันนี้ออกมาแล้วฟองนิดเดียวเองอะ แช่ไปหอมมากเลยทุกคนเนี่ย ไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยนะเพราะกลิ่นมันหอมมากอะ เขาบอกว่าเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยแค่แบบ แช่ไปแค่นี้ผ้าก็หอมแล้วเราไปดูซิว่าจะหอมจริงไหมอืมนี่นะ แช่ไว้เริ่มขาวแล้วทุกคน นี่แค่แช่เฉยๆนะยังไม่ได้ขยี้เลยอะออกแล้ว อืม ดูสดๆ แช่ไว้นี่ หอม เรียลไทม์ หลังจากที่เราแช่ได้สักพักแล้วนะทุกคนนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยอ่ะไปเราไปล้างน้ำกันดีกว่า มาดูซิเป็นไงบ้าง โอ้ยทุกคน สะอาดขึ้นแล้วทุกคนไปกดซื้อในตะกร้าได้เลย